แกรนด์ ลำปาง มาต่อกันครับภาคตะวันออกเฉียงเหนือท่านแรกได้แก่ มิสแกรนด์ อุดรธานี ขยับมาที่ภาคกลางครับ กับมิสแกรนด์สระบุรี มาที่ภาคใต้ของเราครับ ยินดีด้วยกับมิสแกรนด์ ชุมพร กลับมาที่ภาคเหนืออีกรอบนะครับ ขอแสดงความยินดีด้วยกับมิสแกรนด์ แพร่ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือครับ เข้าสู่ top ยี่สิบได้แก่มิสแกรนด์ขอนแก่น มาที่ภาคกลางครับ ยินดีด้วยกับมิสแกรนด์สระแก้ว กลับมาที่ภาคใต้ครับ ยินดีด้วยกับมิสแกรนด์สงขลา มาอยู่กันที่ภาคเหนืออีกรอบหนึ่งครับ ยินดีด้วยกับมิสแกรนด์ลำพูน ภาคตะวันออกเฉียงเหนือครับ กับมิสแกรนด์ ศรีสะเกษ ขยับกลับมาที่ภาคกลางครับ ยินดีด้วยกับมิสแกรนด์ กรุงเทพมหานคร ภาคใต้ครับ ยินดีด้วยกับมิสแกรนด์ภูเก็ต กลับมาที่ภาคเหนือ มิสแกรนด์ พิษณุโลก ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ มิสแกรนด์ กาฬสินธุ์ ภาคกลางครับ ยินดีด้วยกับมิสแกรนด์สุพรรณบุรี กลับไปที่ภาคใต้ครับ เข้าสู่ Top ยี่สิบได้แก่ Miss Grand พัทลุง เหลืออีกเพียงแค่ภาคละหนึ่งท่านเท่านั้นครับ ท่านสุดท้ายจากภาคเหนือได้แก่ Miss Grand นครสวรรค์ท่านสุดท้ายจากภาคตะวันออกเฉียงเหนือครับได้แก่ Miss Grand นครพนมผู้เข้าประกวดท่านสุดท้ายจากภาคกลางสู่ Top ยี่สิบได้แก่ Miss Grand ฉะเชิงเทราและท่านสุดท้ายจากภาคใต้ครับ ได้แก่ Miss Grand สุราษฎร์ธานียินดีด้วยครับผม และนี่คือ Top ยี่สิบ of Miss Grand Thailand สองพันยี่สิบห้า นี้ขอเสียงปรบ